โหก็แรงดีเหรอวะไปแล้วพี่น้องพี่เอารถกระบะลากอันนี้เลยเหรอ ลากสิบล้อเลยเหรอ โอ้โห ไหวไหมน่ะ ฮะ ไหวหรือเปล่า <laughs> แกลากได้เฉยเลยอ่ะ ไปดูเลยดิโอ้โห ลากมาอย่างไกล เป็นยังไงวะน่ะ เดี๋ยวเดินไปดูหน่อยครับ ว่าเป็นอะไร โอ้แกเอามาลากเลยอะแกลาก เอารถกระบะลากมาเลย ไม่ตี้หรือเปล่าวะเนี่ย เป็นยังครับ
น้ำมันตัน
น้ำมันตัน
น้ำมันตันน้ำมัน
โอ้ลากมาเลยบ่ลาก
ลากมาแต่น่ะ
ลากได้เสยอ่ะ
มันนู่นนี่แดงคุณเดียว
โอ้ยลากมาแต่โนดดินแดง โอ้
เดี๋ยวเบิ่งเครื่องมันเป็นหยัง
โอ้ยมัน
พีเอ็ม
บิ๊กเอ็มฟ้าแดง
หอนเด้อหอนเด้อซอยเสีย
อ่อน
เอาเขาถอดออกเขามี อันนั้นเปลี่ยนอยู่บ่
บ่เพิ่นสิเอามาขวำถอดขวำ
ไปซื้อเบิดเนาะ
ซื้อใหม่เลยบ่
โอ้โห
ดีใหม่ๆเนาะลูกพี่ลองแยกนี่น้ำมันออกไหมแยกหัวมันก่อนดิยืนวานเลยกองเนี่ย
ตัน ออกออก
ไม่แยกไปเรื่อยหนุ่ม
ห่วยคือมันฟิวออกนี่ออก
ออกไหม พอพอพอแล้วไอ้ตั้มไปเตรียมน้ำมาเดี๋ยวมันไหม้ตั้มเอาน้ำมาราดกัน
มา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 ลาด
ราดเลย
ลาด
ราดกับพื้นมัน
ลาดมองคือพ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 อแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อย่าไปราดใส่เครื่องเครื่องมันจะกรอบ ราดตรงน้ำมันก็พอนี่นี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวลุกไหม้ขึ้นมา เอาขวดเปล่ามาเทน้ำมันไว้ทำทุกคนที่บ้านเลยมาดูด้วยว่ามันเศษหนักขนาดไหนนี่
กล้องมันตันเหรอ
กล้องยังใหม่ๆอยู่เลยเด้อเนาะ
พอใหม่ได้ในถังนั้นมันมันมีตะกอนมันก็ไม่มีผล
อ๋อ
มันก็ตันเหมือนเดิมอีก
เออ เออ
อ๋อครับ
เออ อะไรมันจะยุ่งยากต้องขายเยียเปิดประตูสิการทำงานน่ะ โอ้ไปทำงานแล้วไปทำงานจะไงกับพื้นอะไรเมียมา
เดี๋ยวมาดูกรองอะ
อยากดูตะกอนด้วยอยากเอาไปทำเชื้อเพลิงด้วย เอาขยะที่บ้านก็ได้
เออ เอออ๋อมันยัง
ก็บ่มี
โอ้ยยังสะอาดอยู่ครับ
สะอาดอยู่เด้
สะอาดอยู่
ครับ
นี่ไม่สะอาดหรอก
โอ้นี่ดิ
โอ้ข้างล่างเนี่ยนี่มันอยู่ข้างล่าง
เออแม่นแม่น
ไม่มีสะอาดหรอกไปซื้อมาใหม่
เออ
ก็อยู่ปั๊มคือสิบ่ตันดอกเนาะมันมีน้ำเป็นน้ำเด้นี่ข้างล่างนี่
แม่นแม่น
เอาปิดไว้ก่อนเอาปิดไว้ก่อนฝาปิดไว้ก่อน
เป็นน้ำ เป็นน้ำ
ไม่ได้ซื้อมาร้อยสี่สิบตรงนี้มาจากไหน
ไอ้เป็นน้ำข้างล่างอะน้ำมันน้ำมันขึ้นมา
ตั้งนี้หาเราซ่อมแมคโคร
ไปซ่อมแมคโครกลัวลิงหาย
เอา เอา
มันเอาไปเจออยู่ในแหก
เอาลูกยางไปเล่นเลย ยังไงพี่ยักให้เต็มก่อนเหรอ
ครับบอกเอาใส่เลย
แยกแยกให้เต็มกองก่อนเออ
นี่แค่ออกบอกป๋าตัวนี้หรือใส่เสริมถึก
บ่บ่ได้บ่ได้ แกะออกเลย
อ้าวใส่จังสี่บ่ได้สิ
บ่ค่อยค่อยแกะออกเห็นบ่น่ะค่อยแกะออก
น้ำมันมันมีอยู่ได้ล่ะ
แม่นบ่กูว่าดิ
แม่นค่อยค่อยใส่เบิ่งแล้ว
จักแม่นจักบ่
มันหัว
นี่สิออกช่องเจ็ดได้ยิ้มใส่กล้องจะน้อยแล้วยิ้มใส่กล้องจะน้อยออกช่องเจ็ด
นี่นี่น้ำมันมีอยู่เอาสิ
เมื่อวานลากไปคันหนึ่งแล้วที่บ้านน่ะมีรถไอ้คันนั้นคาดหมด
เมื่อวานก็เอาคันนี้มาลาก
สิบนั่นเลยคันนี้ลากสิบล้อไอ้มันคาดมันหมด เอาไปลากคันนี้เลยคาดมันหมดก็เลยต้องลากมาบ้าน
ก็ได้ เนาะว่าต้องแรงขนาดไหนนี่ลากสิบล้อได้นี่
ยังตัวลูกพวกอีกสองตัวนะไปลากกลับ
เดี๋ยวแกจะไปลากลูกอีกนะนี่
เอาผ้ามาผ้าเช็ดมาตั้งตรงนี้หน่อยเช็ดมือนี่ตั้งช่องไหนเรายูทูบไหน
แซมวิ่งครับ
ฮะ
แซมวิ่ง
แซมวิ่งขุดมือแต่
อย่าเอาไปลงเด้อพระกันเบาว่างั้นเอาไปลงไปหยังเนี่ย
เอา
แยกด้วยโทษแยกด้วย
เอาติดแล้วครับพี่น้อง โอ้โห เอาลองฝากระโปรง
วางให้เสมอเออแล้วไปเก็บกล้วยมาเองลืมแล้วเองอะเรื่องกล้วยอะไม่ใช่เก็บกล้วยนะเก็บกล้วย
เออ ไปเดี๋ยวพามาดูทางนี้ เดี๋ยวพามาดูทางนี้ครับโอ้แกลากไว้เจอเลยอะลากไอ้หลงมาตั้งแต่นู่นครับละหารทราย
ไม่ใช่
<laughs> ลากมาบอกยางไก่มาอื้อเอาลูกพี่
ไม่ต้อง
มีคนหนึ่งอยู่หมุนพวงมาลัยด้วยอ่าฮะโอ้โหโอ้ไปเยอะอะโอ้โหก็แรงดีเหรอวะไปแล้วพี่น้องแหมว่ะของเทครับพี่น้องโอ้สับสองไปแล้วครับ อุ้ยสับสองขึ้นเนินเลยอะแหมว่ะ <laughs> หลากไว้เซยปะพอยอู้อู้อู้
ไหววะเนี่ย
คิดว่าไหวปะแม่มไปไหวเลยอะขึ้นโน่นน่ะนั่นอู้ไงกรุบเลยวะ ของเท่ครับพี่น้อง โอ้ ไป เจอกันคลิปหน้าครับ <laughs> สวัสดีครับ
ใจสบาย